สวัสดีครับกระผมนายปณิธาน จันทร์ถี นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ชั้นปีที่หนึ่ง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองเจ็ด ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกระผมจะมานำเสนอผลงานนะครับ จากการฟังเพื่อการสร้างสรรค์ผลงานนะครับกระผมนะครับได้ไปรับชมนะครับ จากช่องวชิราบุษรานะครับ เขาสอนวิธีการทำเครื่องประดับไทยนะครับ จากแผ่นประเกนนั่นเองครับ ชื่อช่องนี้เลย จากคลิปข้างต้นนะครับ จากช่องคุณวชิรานะครับ เขาได้ทำเครื่องประดับไทยโบราณนะครับ จากแผ่นประเกนนะครับ โดยการนำมาขึ้นโครงนะครับ เป็นรูปกองคอ หรือเครื่องประดับไทยต่างๆนะครับ จากนั้นนะครับ เขาได้นำกระดาษทิชชู่นะครับ มาผสมกับ ปูนยาแนวนะครับ เพื่อทำเป็นแป้นพิมพ์กดลายนะครับ ในการติดเครื่องประดับต่างๆนะครับ แล้วก็ใช้เพชรอัญมณีเพชรพลอยนะครับ ในการตกแต่งชิ้นงาน และความสีทองของนั้นนะครับ เขาใช้เป็นสีเฟกนะครับ ลงสีรองพื้นก่อน จากนั้นนะครับนำแผ่นทองวิทยาศาสตร์นะครับ มาใช้ติดผลงานอีกรอบนึงทำให้ดูผลงานออกมาเป็นสีทองอร่ามนะครับ แล้วก็จะได้เป็นชิ้นงานตามที่เขาได้ทำขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
จากที่ได้รับฟังคลิปแล้วนะครับเนจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะครับทำกองคอที่สุดแสนจะง่ายนะครับ ประหยัดทั้งทุนและประหยัดทั้งเวลานะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับไปรับชมกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกนะครับเนจะนำกระดาษ เอ สี่ นะครับมาประกบกันนะครับจากนั้นนะครับเนจะนำสามหม้อนะครับมาทำเป็นวงกลมใหญ่ จากนั้นนะครับนำถ้วยนะครับมาทำเป็นวงกลมเล็กข้างในนะครับจากนั้นขีดเส้นผ่าครึ่งวงกลมนะครับแล้วก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้เลยครับจากนั้นนะครับทำจุดวัดระยะห่างหนึ่งเซนนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เพื่อนๆนะครับวาดรูปตามเน็ตได้เลยครับให้รอบกองคอของเราเลยนะครับจากนั้นนะครับนำลวดมาดามบนตัวชิ้นงานของเราได้เลยครับ ทีนี้นะครับให้เพื่อนๆนะครับลงปืนกาวให้ทั่วชิ้นงานของเราได้เลยครับ เมื่อลงชิ้นงานแล้วนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำชิ้นงานของเราไปแช่น้ำครับทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับแล้วก็ลอกออกได้เลยครับในส่วนของลายนะครับเน้นจะใช้เชือกในการเดินลายครับขั้นตอนการลงสีนะครับเน้นจะใช้เป็นสีอะคริลิกสีน้ำตาลนะครับทาให้ทั่วนะครับจากนั้นใช้สีทองอะคริลิกนะครับลงอีกรอบนึงแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยครับทุกคนขั้นตอนต่อไปคือการติดเพชรนั่นเองครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับกองคอของเรานะครับนี่เพื่อนๆสามารถนำไปทำตามกันได้เลยนะครับ
ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนคนไทยนะครับ เราควรภูมิใจในเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยของเรา รวมไปถึงการร่วมกันสืบสานอนุรักษ์การทำเครื่องประดับไทยโบราณ ในวันนี้นะครับกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ